ครับสวัสดีครับชาว เอฟ ซี สุขุสุคนครับผม มือลุงพรมาเหตุงานเลยมาพ่อเพิ่นลงป่าอยู่บ้าน หน้าม่วงนะครับผม ก็เลยสิมาลงน้ำเพิ่นนะครับผม บัตรละสี่สิบบาทครับพี่กัดบ้านนาม่วงครับผม ครับ เดี๋ยวจังน้อยก็จะให้ลุงถามา ถ่ายกล้องเพราะว่าผมอาจสิลงน้ำพี่น้องเพิ่นนะครับ บรรยากาศโอ้สุดยอด โอ้ ครับเพิ่นว่าสิขาของใหญ่ว่าสั่นครับผมเอาละครับเจอของใหญ่กันทุกคนละมื้อนี้ นั่นแม่ว่าน้ำเป็นตะมีของใหญ่ว่าสั่น บ่ยากหรอกครับไปงมอยู่เฮียนเฮาก็ได้ของใหญ่ มื้อแลงพุ่นละพ้อกัน
ของอยู่เฮียนกับบ่ได้งมจักเที่ย
ว้ายคือว่าอังสั่นเนาะฮะนี่เนาะสิบ่ได้ต้อยบักพร้าวกับซะนั้นมันไหวบ่เนาะ
เห็นบ่ปิ้งปลานั่นน่ะ
ได้ยินข่าวว่าต้อยบักพร้าวให้กันกินโอเคได้ครับผม
โอ้ยบ่อยากกินกับข้าวปลาได้โคตรแหละ
บรรยากาศครับ
โอ้ปลาตองครับพี่น้องโอ้ปลาตะเพียนครับ อืมคุณหมานล่ะครับมัน ปลาตะเพียนใหญ่ ใส่สวยๆครับพี่น้อง เออ ครับ หมานละบาด ตะเพียนใหญ่พี่น้องมีปลาธรรมชาติปลาตะเพียน นะครับ บ่สู้เลยติครับโอ้ได้ยึดตัวตัวหนึงหั่น เป็นปลาขาวตัวหนึง
ปลาปลาเดียน
พี่จัก บ้านสะดุ้งเอาแหมาลง ตกติบ ปลาใหญ่โซ่โซ่โซ่ความกันนะอยู่ใส่ละเท่าออกมา
เอ้านั่นน่ะโดนนะครับ ที่พ่อกับอีแม่เล่าพากันงุ่มปลาครับพี่น้อง คือ เราได้ทำเลมองนี้เป็นรถแมคโครมาจกไว้เป็นบวกพอดีนะครับ ก็เลยเอาแหวาน ปึ๊บ
พี่โตปลาพี่โตปลา
ครับพี่ครับตัวปลา
หลายหลายหลาย
ครับพี่พ่อเราโซ่
โซ่โซ่โซ่
ไทยอีสาน เอ้ยโดดออกแล้วท่านเอาอะไร เปิดพูดอ่ะพี่น้องเห็นบ่
ของบ่ต้องกล้าลงน้ำ
นั่นอันนั้นนะนั่น เอ้ย
ฮะเอายกกระสังขึ้นไปดูเขา
เอากดลงผมเบิ่งแน่พี่พ่อ
กดกดกด
บาทเดียวครับพี่น้อง
หลายปลาหลาย
ปลาหลายคักขนาดเลย <laughs> ครับเปิดเบิ่งด้วยครับอันเปิดได้บ่
อันนี้
มามาเปิดให้พี่นะ
แม่อัน เฮ็ดอันเดะ
อ๋อ อันนั้น มานแล้วเนาะ ยกสะดุ้งผมได้อยู่ครับได้ค่าบัตรขึ้นอยู่ดอก
ยกให้เราเบิ่งได้น่ะยกขึ้นรถเลย
ยกขึ้นก่อน
ปลาเทปลาลง ก่อนจะยกกับเทปลาใส่สะดุ้งแล้วเออเทปลาใส่สะดุ้งมาเนี่ย
โอ้โดดตรงนี้ตรงนี้ครับพี่น้องหมานอยู่สรุปแล้วว่าหมานสุขุสุคนโอ้ยครับพี่น้องบัตรสี่สิบบาท คุ้มค่าครับพี่น้อง กันน้ำได้ <laughs> ครับ ตัวนี้กันน้ำเลยครับตัวแพงอยู่
เนี่ยเพิ่งผลงาน
ไป
นี่น้ำมันนี่ วิ่งไม่ต้องห่วงเลยวิ่งหมานขนาดนี้จะเต็มของแล้ว
ก็เจ้าคู่หนึ่งคุณว่าหัน
ไหนเขาเกื้อกว่า
เอ้ยถามบักเฟรมมึง
พี่พี่พี่
ตัวตัวละโล ตัวละโลพอแล้วครับพี่น้อง
ไงมึงไงใช่ล่ะ
ไปได้ทุกคนครับได้ทุกคน
ใหญ่พี่ครับพี่น้อง
มึงไงมึงไงมึงไง
ใหญ่พี่พี่น้อง
พ่อสองโลพ่อปลาตัวนั้นคู่นั้น
จะเป็นโล รุ่นนี้ละรุ่นนี้ละสองตัว
รุ่นเดียวกันข้างล่างปลาใส่งามๆนะเพื่อน
ปลาไม่แต่รุ่นเดียวกัน
นี่ครับ
โยนตมหมดแล้ว
ปลาขาวมัน
โอ้
ตัวตัวปลาขาวด้วย
บักลูกน้องไปใช่ล่ะ ก็เห็นถังอยู่หันไปยังไงล่ะ
รอดนี่ละนี่ยิงเลย ได้สองขาว นะเพี้ยนลงมาเอาแหไปใส่ถังไว้อันนึงเร็ว
สองตัวครับพี่น้อง
อันนี้ที่บ้านเก็บปลาขาวไปเรื่อย
เดี๋ยวนี้กำลังเก็บปลาขาวครับ
เก็บปลาขาวไปเรื่อยครับ
ทีมงานของเรากำลังเก็บปลาขาวพี่น้อง สรุปแล้วว่าหมานทุกคู่ทุกคนครับพี่น้องมื้อนี้
ธรรมศาสตร์สุดยอดเลยบัตรสี่สิบบาทครับสุดยอดคุ้ม
หมาน ครับ บัตรสี่สิบบาท
นี่เมืองโตปลาขาวเลยนี่
ไทยอีสานซอยเพิ่น สองบัตรนะครับพี่น้อง <coughs>
ลงมาเอาแหละนี่ เอาไปใส่ถังสีระแบกไปรถเลยนี่สิคอยเก็บไปเรื่อยๆ ทำแล้วหนึ่งโตแล้ว สองครับ นั่นนะ
อืม
สองครับ สวยครับปลาไส้สวยๆ ปลาขาวตัวงามครับ นี่ครับ ยอดเลย ปลาหวานเท่า ปิ้งครับโอ้สุดยอดเลยมัน อ๋อสองครับ มาเข้านะครับโอ้
โอ้ พี่น้องดินดึงดังดึงดังเลยครับแหทีลุงพรเราเฮ็ดเข้าไม่เราบ่ต้องห่วงเลยครับพี่น้อง
ครับ
เนี่ยเป็นแต่จอดทิมไว้อีกอยู่ได้ว่าติ
ครับโอ้แพงเอาดอกเผา
บ่ ข้าน
มันดู บ่ดูก็แล้วไป จักน้อยกับวานถิ่นน้ำมูจักน้อยกัดถึงมันก็รุ่นนี้แหละเขา ถือว่า ผ่านแล้วแหกันมันเข้าเขา กันแหเข้าเขานี่ผ่านเลยนะ
ถ้าได้ถอดหมวกแต่ว่าตัวใหญ่เติบครับพี่น้อง
ใหญ่ใหญ่ ดูครับ โอ้ ซ่อนบ่ล่ะพุดพุดปัดปัด
เอา เมื่อเครื่องแหออก
คนละด่างแล้ว
ตี
เอา
ใหญ่ติ
ป้าดได้ซ่อนแหพี่น้อง
แหครับ
เฮ้ย เฮ้ยได้ซ่อนแหว่าสั้น
ซ่อนแหครับอยู่แล้วบ่อยู่แล้วบ่
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่ไป
ปลาโดวะปลาโดวะ
บ่ซ่อนกันเลยครับพี่น้อง
อยู่แล้วครับ
ป้าดโถ
อยู่แล้วครับ
ย้อนย้อนมันไล่อ่ะนั่นแม่ละเนาะ
ได้ตุ้มแหนะครับตุ้มพันนั่นนะ ป้าดโถ
ชัดเจนครับชัดเจน
ย้อนเพิ่นว่ามันลอยตุ่ม
เอาเข้าใกล้ๆครับหมานครับ
เพี่เห็นบ่เพิ่น
ตุ่มไปนั่นแม่เนาะ
สามโลครับ
เพี่ เพี่เพี่พี่น้องเห็นบ่พี่
โอ้เอิ้นหัวหน้าซ่อนแหเลยวันนั้น
เห็นไปพี่น้อง ป้าดโถพันรูปอุ้มเลยครับ
เอาเบิ่งน้ำกันครับ เอาละครับป่านนี้เอาขึ้นแล้วครับ
เพี่เพี่ เพี่
สามโลครับปลาตัวนี้
ป้าดโถ
โอ้
อ่า
สามโลสี่ขีดครับ
ย้อนมัน วันตัวนั้นวันตัวนั้นเลยแม่เนาะของที่แตกเอ้ยป่ามนตมมาหาเว้ย
โอ้ได้รางวัลเด้อมือแรกนี่
ป้าดโถ
เอ้ยกูมาเงือแทงเด้ตัวกันดู
เออใหญ่ครับสามโลครับปลาตัวนี้
โอ
เว้ย มาตัวนั้นมาตัวนั้นมั้นบอกเข้าไหม
ครับพี่น้อง
ได้แล้ว
ตัวใหญ่ครับพี่น้อง
เออ
เพีย เพียครับพี่น้อง
หมดตมไปไหม
เพียเพีย
นั่น
ครับ ตัวนี้ก็ชี้วัง โล่เครื่องนะครับแม่นบ่ถึงว่า ประ
บ้าน
ประมาณโล่เครื่องครับพี่น้อง
โอ้ปลาอยู่น้ำเลิก
ป้
โอ้ย
ก็ตอบเด้อนี่
าดโถ
เต็มของกันตัวนี้ก็เลย
ครับปลาขาวครับนี่ ป้าดพี่น้อง
อีสาน
เอาเอา
ไทยอีสานก็แล้วเกี่ยวแล้วสวยอยู่หรอกครับ
มาแล้วเนาะ
ที่แรกเขาว่ามันเจ้าตีข่อยดิ
บัดนี้
เตะจังไดคนอยู่คนละหม่องแหม่
โอ
เอา
้
แปลายังว่าสิดึงแหกูย่างกว่านี้เนาะ
ว้านั่นบัตรที่ได้ว่ายากได้บัตรนี่
มือแรงที่ได้ผูกแขนผู้เดียวนั่นย้ายอยู่เฮียน
ทื่อทื่อเดินตัว
อุ้ยปลาปลาคอปลาคออยู่ในแหเขาเน็กตีน
เอออันนี้
เน็กตีนเราพี่น้องอยู่ในแหไทยอีสานเราพี่น้อง
เอาแล้วเขากันแล้วครับ
อีหลีปลาคอแล้วเน็กตีนเน็กตีนจับแล้วใหญ่ใหญ่ใหญ่
ไงเติบบ่ พ้นบูดบ่
ซ้ำตัวบางหันนี่ละ
เออบักหากิโลสิ
เน็กตีนพี่น้องเว้ย
เอาเข่าแหที่ครับ ไทยอีสาน
พี่ เน็กตีนนะเน็กตีนนะอีหลีเห็นบ่ แหหมานตัวนี้ เน็กเหยียบตีนดีๆเน็กนี่อีหลีแล่นหลุดๆอยู่นี่อยู่ในกลางแหนี่ นี่ ครับไทยอีสานทำงานนะครับพี่น้อง บ่ใหญ่ปานไหนครับพี่น้องเฮ้ยมันตัวนี้
พ้นบูดพ้นบูด
เอาเอาใส่งุ้มมึงอีกก่อน นักเทียมมันนอนคู
ตัวนี้ละเจ้าเธอก็ได้
อันนั้นจักแล้วอันแม่นแล้วล่ะ พี่ยา เห็นบ่บาทละสี่สิบบาทแล้วพี่คุ้มค่าได้กินหลายมือนะครับพี่น้อง มานสุกคน เพี่ยเพี่ย
ช่วยไม่ยังครับโอ้มันมีอาวุธ
อ่าที่ได้อยู่ตรงไหนพี่น้องพี่ย ใช้อีสานได้ปลาดุกไงพี่น้อง ครับ
สะดุ้งเส้นลง
กึดกัดเรียบร้อยแล้วครับ
เหยียบ
ไป ตัวใหญ่ๆใส่ซ้ำแขนครับ
ในลาบแรง
บ่มันแขนผู้ใหญ่ได้ครับแขนเด็กน้อย ฮึบ โอ้ปลาขาวมีตัวป้า
โอ้ปลาขาวตัวสวยๆครับ มึงได้พี่น้องสะดุ้งผู้ใดโบสิยกให้เบิ้ง
ขาวตัว กะสิบตัวโล
มันสิหมานบ่ เอาพี่น้องเบิ้งกันเบิ้งสะดุ้งครับเพิ่นไปกินข้าวไว้ได้บ่
ปลาขาว ปลาขาว ปลาขาว
ไทยอีสานเลยสิลองเบิ้งนี่
เอ้าโดดแล้วครับ
โอ้โดดครับโดดครับโอ้ มีบ่
เอ้า
เออ
ใส่ถุงให้เรา ครับ
ผลงานครับ
ครับ
นั่นเลย
ผลงานเอา
โอ้เพิ่นไปกินเขาเลยยกสะดุ้งให้เพิ่นครับเบิ่งกันสวยๆ
ปาดแล้วเอาอีพอแล้วเอาบาทเดียวผลเห็นว่าผล
ต้องมุดตุ้มครับ
เฮ้ย
ต้องมุดตุ้มครับ
ตี
ต้องมุดตุ้ม
โอ้ยปากกันยังหักยัง โอ้ย พี่น้องเอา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 บ่ยานเด้เอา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 หมดแล้วพี่น้องเห็นบ่ปากอะปากกันแย่งไงพี่น้อง โอ้ เห็นบ่ ใส่สวยๆบ่พี่น้อง เอา เบิ่งกันพี่น้องนับตัวให้พี่น้องเบิ่งแน่ว่าได้จักตัว
ตุ้มตุ้มตุ้ม
โอ้ย ก็บ่ไปใส่แล้ว ครับพี่น้องเอา ถือไว้
ว่า
แน่ๆเอามันจีย่อยใส่โทรศัพท์คุณแม่
จำ
ป่ามันบ่ยาวก็บ่ถือสะดุ้ง
อื
อย่าเตียงแห้งพ่อหยุดก่อนเอาลงมาบัดนี้
ม มันมันมีมันเที่ยงแล้วมันเลยนอนเว้นมันไว้พอปลาก็เลย
ทั้งออกทั้งเข่าทั้งออกทั้งเข่าท่าน้
โอ ย
ยาวยาว
ครับ
อย่าเตียงอย่าเตียงอย่าเตียงอยู่ไปหยุดไป
พี่น้องอาญาเลยพี่น้อง
ท่านไหนถือถือเป็นคือหยุดนิ่งเลยวันต่อกันนี่ถือ
ครับเบิ่งพี่น้อง
เพราะว่าเจ้าสีดึง
หนึ่งตัวแล้วมันว่าว่ากัน
หนึ่งตัว ยี่สิบเบิ่งปลาตัวนี้ด้วยครับใส่งาม
เนี่ยใส่ ใส่งามๆครับพี่น้องตัวที่ยี่สิบแล้วได้นี่ครับ
ๆยี่สิบ
ยี่สิบครับ เราโยนขึ้นมาก้อนหนานั้นจักตัวก็
สี่
โยนขึ้นมาเดี๋ยวนี้ก็เป็นยี่สิบสี่
สี่ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าตัวแล้วครับ
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
ตัวครับตัวปลากันเงี้ยยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
ครับผลงานตุ้มครับตุ้ม
คือบังยี่สิบแปดแล้วครับ
ตุ้ม ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
ครับ สามสิบครับตัวนี้
สามสิบแล้วครับ
เอาตัวที่สามสิบเอ็ดบัตร
อ้าว
ครับให้
อูดเป็นจังไดเนาะอูดเอ้ย
สามสิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดครับ ผลงานตุ้มครับตูตุ้ม สามสิบสอง
สามสิบสองสามสิบสามครับพี่น้อง
สามสิบสามครับตูตุ้มครับตูตุ้ม
เรื่องของไทยอีสาน
เอาไทยไงครับอยู่ในขีดตมครับ
ครับ เลยพี่น้อง
เข้ามาครับ
ได้สองตัวครับพี่น้องโอ
สุดยอดสุดยอด โอ้
ย้
ยเบิ่งตัวปลาขาวด้วยครับ
โอ้ยตาบอดข้างหนึ่งพี่น้อง
โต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 
ป้าดตัวบ่เคยได้ป่าจักเทียพี่น้องไทยอีสานบ่เคยได้ป่าจักเทียตาตาบอด
ว้าว หานครับนี่เลย ผลงานโอ้
เดี๋ยวพี่น้อง
ไงต้น
ใส่ใหญ่ๆพี่น้อง
งามใช่ปะ
อันรุ่นนี้สามตัวโลครับ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เลยนะครับพี่น้อง
มัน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 เลยออกได้มันนั่น
เชฟซี่ ทุกคนนะครับพี่น้อง
อันนี้
ผู้ใดมักลุงพรพรพันป่าหาปูหาปลาวิถีชีวิตชาวบ้านก็กดไลค์กดแชร์นะครับเบิ้งวิถีชาวบ้านนะพี่น้อง หาอยู่หากิน
โอ้ออกปลาขาวข้างใน
จังซี่นะครับ คือมือนี้กับมาวาน อันอยู่บ้านนี้ยังก็พ่อนี่ บ้านนาม่วงพี่น้อง อยู่บ้านนาม่วงเด้อ จังไอ้ไอ้จิ้งประจักษ์เขานี่บอกเหรอ จิ้งประจักษ์นะครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ได้เด้อครับพี่น้องเด้อผู้ใดมีค่ามีขิงก็เติมให้น้ำในเด้อ